สวัสดีค่ะ อยู่กันที่ท้องทุ่งนา หลังจากเก็บเกี่ยวนะคะ หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ไถนะคะ ไถกลบตอซังตอนนี้ อันนี้เขาไม่อัดฟางเนาะ นาเขาไม่ได้อัดฟางนะคะ ก็เลยให้มาไถกลบตอซังแล้วค่ะ นู่นแหละ ช่างเอี๋ยวกำลังไถอยู่นู่น จริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะไถเย็นนะ แต่ว่าเขามาบอกเย็น <laughs> เขามาบอกเย็นแล้ว ก็เลยได้ออกมาไถ ไถตอนเย็นนี้ เอาสิ พาอั่งเปามาเดินเล่นนะคะ ชมบรรยากาศเย็นๆ สักหน่อยเนาะ อาบน้ำ อุ๊ย อาบน้ำมาเสร็จก็มาเดินเย็นๆ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกนะ พระอาทิตย์กำลังจะตก บรรยากาศช่วงเย็นนี้ก็ 5 โมงกว่าๆ นะคะ 5 โมงกว่าๆ เอา ไปดูซิเขาไถแบบไหน ไถกลบตอซัง นี่ก็ 6 ไร่ ประมาณ 6 ไร่ เราไปดูช่างเอี๋ยวนะคะ ดูช่างเอี๋ยวใกล้ๆ ก่อน โอ้ นกอะบินตามรถไถ ดู โอ้ นกบินตามรถไถใหญ่เลย บินหาอัน เขาเรียกอะไร พวกอันไส้ดงไส้เดือน หนอนอะไรพวกนี้แน่เลย โอ้โห ดูพ่อเขาขึ้นหัวคะนา ปัดโธ่ ขึ้นแบบไม่ยั้งเลยนะ โอ้ โอ้ย นึกว่ารูปู <laughs> อันรอยตีนนั่นนี่ วัว อ่ะ ดูสิ โอ้ โอ้ ดันมาแล้ว ดูแต่อันนกบินตามเนี่ย นกบินหาของกิน เสียงอันหอนเขานี่ก็ได้เนาะ ถ้าจะกดลึกอยู่นะ แต่ดินมันกำลังดีเลยนะ มันไม่แข็งน่ะ มันแบบว่า <laughs> นี่ดูดินมันเปียกกำลังดีเลย มันไม่แข็ง เออ ไถไป ไถไป นกก็บินตามนะ หาแต่เศษอาหารนะนกนี่ เดี๋ยว ดู เราเดินนี่เหยียบยังเหมือนนิ่มๆ เลยอะ ดินก็ได้ เนี่ย โอ้ จะตัดต้นไม้เขาแล้วมั้งนั่น ดู เมื่อกี้นี้เสียบเข้าไปในนั้นเลย นี่ ก็นี่ค่ะ ไถกลบตอซังนะคะ ไถกลบตอซังก็เห็นเขาว่านะ เห็นเขาบอกว่าเขาไม่ให้เผาแล้วหรือเปล่านะคะ ตอซังเนี่ย เขาจริงเขาก็ไม่อยากให้เผานะ เขากลัวมันลุกลามไปเนาะ เผาเสร็จแล้วไม่ดูแลอย่างนี้เนาะ ไม่ดูคุมไฟนะคะ มันก็จะลามเข้าไป นี่ประมาณนี้ ก็เดี๋ยว จู อากาศก็กำลังดีนะ มันก็เย็นๆ หน่อย แต่กลางวันก็ร้อนอยู่นะ ไม่ถึงกับเย็น แล้วก็ช่วงกลางคืนก็เย็น ไม่รู้หน้าอะไรกันแน่นะตอนนี้ ไม่รู้หน้าหนาว หน้าร้อน หน้าอะไรไม่รู้ อากาศรวนไปหมดเลย แล้วค่ะ โพล้เพล้ อาทิตย์เริ่ม จ๊ะเอ๋ เอาคนนู่นนี่ ไว้ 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 จ๊ะเอ๋ ไหนวะ เดี๋ยวจะได้พากลับบ้านก่อนนะ มันมืดแล้วนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหม อาจจะได้พากลับบ้านก่อนนะ มันมืดแล้วนะ ใช่ไหมลูก มัน อ่ะ นู่น มืดแล้วค่ะ อาทิตย์เริ่มตก นี่ก็จะเสร็จแล้วเนี่ย แปลงนี้ ไหน ดูกันสิ จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แปลงนี้ เรา นี่ เสร็จแล้ว เหลืออีกรอบหนึ่งก็น่าจะเสร็จนะนี่ อีกแค่รอบเดียวก็น่าจะเสร็จนะนี่ ตรงนี้นี่ โอ้ เสียง วูวูวูอยู่นั่นแหละ ปัดยุงด้วยนะไอ้หมา ไหน ไหนเนาะ ดูคนไถ ก็ 6 ไร่ ก็จากนู่นมานี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 6 ไร่ แปลงละไร่ แปลงละไร่ เอา โอเคค่ะ เดี๋ยวใกล้ละ นี่ก็ นี่เสร็จตรงนี้เขาก็ไปล็อตโน้น ตรงโน้นก็เสร็จนะคะ เสร็จ เอาเป็นว่า 6 ไร่ น่าจะใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆ ชั่วโมงกว่าๆ แหละ ว้าว ง่วงนอน ง่วงนอน คนง่วงนอนเว้ย อ่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว ดูว่าเขาจะไปทางไหน เดี๋ยวเราหลบเขาก่อนดีกว่า โอ้ย ยังอยู่นู่นอยู่เลย ยังไถอยู่นู่นอยู่เลย ไหนดูไฟ ดูไฟ เอา นี่ก็รถไถ ใครอยู่โซนไหนถ้าเราไปรับจ้างได้เราก็ไปนะ รถไถนะคะ เรียกใช้ได้นะ รถไถ แล้วก็ส่วนรถพ่วงตอนนี้ก็วิ่งงานอยู่นะคะ น้องกัปตันนะคะ วิ่งอยู่ ก็ไปหาใครอยากได้หิน อยากได้ทรายอะไรยังไงก็ยังทักมาสอบถามกันได้เหมือนเดิมนะคะ โทรมาสอบถามกันได้นะคะ มีหิน มีทราย แล้วก็มีช้างก็แห่นะคะ รับให้หมดค่ะทุกอย่าง FC นะคะ คนไหนอยากสอบถามเรื่องอะไรก็ทักมาได้ค่ะ แตร รีแมปนะคะ มีให้ถามเยอะเลยนะคะ ใครอยากจะรีแมปรถนะคะ ก็ถามได้ ใครอยากจะติดแตรนะคะ ก็ถามได้ ใครอยากจะเรียกใช้บริการรถพ่วงนะคะ ขนส่งนะคะ ก็ได้นะคะ แล้วก็ใครอยากจะอะไรล่ะ มีอะไรอีก มีช้างนะคะ โอ้ ก็ประมาณนั้นค่ะ FC ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ มาได้ว่าแบบไหนยังไง ราคาเท่าไหร่ ส่งที่ไหน ราคาเท่าไหร่ อะไรยังไงก็ทักมาพูดคุยกันค่ะ สอบถามกันได้นะคะ ก็ไปได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีนะคะ FC ก็นั่นแหละ อย่างที่บอก อย่างที่รู้ๆ นะคะว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนนะคะ ไปมันก็มีค่าน้ำมัน ค่าเดินทางนะคะ แล้วก็มีค่าสึกหรอเนาะด้วย มันก็หลายอย่าง ไงก็ขอบคุณนะคะ FC ที่เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เรื่อยๆ นะคะ อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งทอดทิ้งกันนะคะ FC เป็นอะไรไม่รู้ ไม่รู้เป็นอะไร ก็ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ก็เย็นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับเข้าบ้านกันก่อนนะคะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นการไถกลบตอซังนะคะ ไถกลบตอซังก็นี่เลยบรรยากาศนะคะ เนี่ยก็ซังข้าวก็จะประมาณนี้เลย เราก็มาไถกลบนะคะ กลบตอซัง เพราะว่านี่อย่างนี้เลย ไถกลบไป ก็เตรียมพื้นที่นะคะ เตรียมดินไว้เพื่อที่จะทำข้าวกันอีกนะคะ ทำข้าวกันอีก เร็วมากนะคะ ปีปีหนึ่งนี่เร็วเหลือเกิน นี่ก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ เก็บเกี่ยวเมื่อกี้ก็เร็วมาก แป๊บเดียวเอง ตอนแรกยังเขียวอยู่เลยค่ะ ตอนนี้คือหมดแล้ว หมดแล้ว แล้วก็เข้าการไถอีกแล้วนะคะ รถไถก็ได้ออกทำงานอีกแล้ว ก็ประมาณนี้เลยค่ะ งั้นก็เจอกันนะคะ คลิปหน้า คลิปนี้ก็ นี่ค่ะ ฝากไว้กับบรรยากาศทุ่งนาตอนเย็นๆ นะคะ ตอนเย็น บรรยากาศท้องฟ้ากับทุ่งนา ยามค่ำนะคะ ยามค่ำ คลิปนี้ก็บายบาย สวัสดีค่ะ